ก็หลังจากวันนั้นประมาณ สองสาม วันก็มีเพื่อนมาถามว่าผมได้ทำจริงหรือเปล่า ผมบอกภาพอะใช่ แต่ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ติดกล้องไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ภาพก็คือเป็นภาพรองเท้าขาด ก็เกิดจากการไปช่วยพี่คนหนึ่งซ่อมแอร์ครับ ผมก็คือไปเป็นลูกมือเขาเป่าเชื่อมอยู่เนี่ยครับ ซึ่งมันร้อนมาก ผมก็ไม่รู้ทิ้งลงรองเท้า ตอนที่เห็นรูปนั้นนะครับ ผมคือตกใจมาก คือไม่ได้กินไม่ได้นอน หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นชีวิตผมก็เปลี่ยนครับ เจอสายตาแต่ละคนที่มองดูคือ เฮ้ย โรคจิต ความรู้สึกช่วงเวลานั้นนะครับ เครียดไม่กล้าออกไปไหน แม่ซื้อข้าวมาให้ผมกินได้คำสองคำ แล้วผมก็ ต้องมานั่ง ถามว่า ผมโรคจิตหรอ ผมถูกประณามเพราะอะไร ทำไมแม่ต้องมา เจอเรื่องแย่ๆกับลูกอย่างนี้ด้วย ทำไมแม่ต้อง มานั่งเสียใจเพราะลูกคนนี้ด้วย ทั้งที่ลูกไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ลูกโดนใส่ร้าย ลูกแบบ แย่ที่สุดอะที่ทำให้แม่เสียใจอะครับ ขอโทษนะพี่นะ ผมมีแม่อยู่คนเดียว คือผมกลัวครับ ไม่อยากจะรู้จักใครเลย คือครั้งครั้งหนึ่งอะชีวิตผมเคยพังเพราะ สื่อโซเชียลอะครับ ผมเลยเกลียดสังคมไปเลย คือแบบ ไม่ได้เกลียดอะครับ คือไม่อยากเข้าใกล้คน คนสังในสังคมเลย ผมอยากอยู่ตัวคนเดียว อยู่กับแม่สองคน ผมแฮปปี้ ผมไม่ต้องรู้จักใครก็ได้ ผมไม่เอา คุณไม่เป็นผม คุณไม่รู้หรอกว่า ช่วงเวลานั้นน่ะมันแย่แค่ไหน